ยาวกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต ความจริงก็ไม่มีอะไรเลย นะครับ แค่คนไปสอบครูอัตราจ้าง นะ สำนักงานพื้นฐานการศึกษามัธยมที่สระแก้ว แค่ครูคนหนึ่งไปสอบ แล้วเขาประกาศว่าได้ที่หนึ่งพอได้ที่หนึ่งก็ดีใจเตรียมลาออกจากที่เดิม3 วันชื่อหายไปก็เลยตกอกตกใจ หลังจากนั้นมันก็เป็นข่าวใหญ่เป็นดราม่า มโนกันไปว่ามีการทุจริตแก้ข้อสอบคดโกง เอาคนมีเส้นมาอะไรต่างเพ้อกันไปเรื่อย จนกลายเป็นข่าวใหญ่ จนเป็นข่าวดังรายการดังรายการต่างๆ ก็ได้เรตติ้งกันไป นะครับ จริงๆไม่มีอะไรก็ในเมื่อเขาไปตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่าสอบตกพอสอบตกประกาศผิดก็จบไป นะครับมันก็จบแล้วไม่ต้องไปขยายผลอะไรต่างๆนะครับ มันไม่ได้มีใครทุจริตคอร์รัปชันอะไรเลยเท่าที่ผมทราบข่าววงในมานะเป็นเรื่องของความชุ่ยความหยาบ แค่นั้นแหละจบแล้วเดี๋ยวก็ว่ากล่าวตักเตือนไปเรียกมาเคาะกันบานทีเดียวแล้วก็จบไปเหมือนกับท้องที่ไหนมีบ่อนก็ย้ายไป30 วันเขาลืมมามึงก็กลับมาเป็นผู้กำกับใหม่ก็เมืองไทยแม่งมีอยู่แค่นี้ไม่มีหาเลยหรอก นะอย่าไปดราม่าอะไรเยอะไม่มีอะไรเรื่องครูเบนนะจบแล้ว นะครับก็อย่างมากก็ว่ากล่าวตักเตือนผิดเล็กน้อยกันนั่นเองเพราะชื่อมันติดกันจบ บางคนก็ไปบอกว่าเนี่ยเป็นการทุจริตคอร์รัปชันวางแผนกันมาโกงอะไรโอ้โห แม่เจ้าเอ้ย นะ ถ้าวางแผนกันมาโกงเนี่ย นะแล้วมันทำไมไม่เอาไอ้ คนที่มันจะโกงนะขึ้นเป็นที่หนึ่งล่ะมันจะไปเอาครูเบนเป็นที่หนึ่งทำไมล่ะคิดง่ายๆแค่นี้แหละ นะพยายามกินข้าวอย่ากินหญ้าถ้าวางแผนกันมาโกงอะไรต่างๆนะ แล้วมันจะเอาชื่อครูเบนเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งทำไมมันก็ประกาศไอ้คนที่มีเส้นมีสายเป็นที่หนึ่งสิครับ นะคิดมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะไม่มีอะไรหรอกเรื่องนี้อย่าไปปั่นอะไรเลยยังไม่มีหาเลยอ่ะ แล้วตอนนี้ข่าวสารเนี่ยทางทีวีทางอะไรต่างเรื่องผัวเมียแม่งเยอะ ก็ฝากพี่น้องประชาชนฝากสำนักข่าวฝากวิธีกรนะครับ เรื่องผัวเมียเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนดังนั้นใครที่ไปด่าไปทอเขาโดนฟ้องหมิ่นประมาทหมด นะผัวไปออกรายการทีวีเมียเสียหายเขาจ้างทนายฟ้อง เป็น10 คดีผมจะเล่าให้ฟัง หลายคดีที่ไปออกรายการดังๆนะครับ นะผัวออกรายการเมียเสียหายนะครับเมียก็จ้างทนายฟ้อง อันนี้คือความจริงที่ผมจะเล่าให้ฟังเพราะเป็นเรื่องส่วนตัว นะให้เมียมีชู้คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขาคุณเป็นใครล่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัว รัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้สิทธิความเป็นอยู่ส่วนตัว เกียรติยศชื่อเสียงต่างๆวิจารณ์ไม่ได้เขาไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะ อย่างพี่เดเนี่ยมึงวิจารณ์ไปเลยเพราะกูเป็นบุคคลสาธารณะ ภาษาฝรั่งเขาเรียกอย่างพี่เดเขาเรียกเป็น Public Figure เป็น Influencer นะอย่างผมเนี่ยวิจารณ์คนได้ใครจะวิจารณ์กูก็วิจารณ์ไปไม่เป็นไรไม่มีความผิดอะไรแล้วกูก็ไม่เคยฟ้องใครแล้วกูก็ไม่รู้จะไปฟ้องมันทำไม นะครับเพราะเราก็วิจารณ์คนอื่นได้คนอื่นก็วิจารณ์เราแต่ว่าคดีผัวเมียที่ไปออกรายการดังๆนะครับ เตือนภัยไว้ นะครับไปวิจารณ์เรื่องผัวเมียเขาถูกดำเนินคดีทุกคดีสถานีโทรทัศน์ก็ถูกดำเนินคดีพิธีกรก็ดีทนายความที่ไปนั่งก็ถูกดำเนินคดีครับ นะครับบอกไว้นะครับเพราะฉะนั้น ใครเป็น FC พี่เดอย่าวิจารณ์คดีผัวเมียที่ออกทีวีออกสื่ออย่าไปเสือก ไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครอง คดีครอบครัวคดีอะไรต่างๆคนรักดาราเช่นแน็กชาลีกับ กามินก็เหมือนกัน ระวังถ้าเขาเสียหายเขาจะฟ้องร้องเอากูไม่ได้บอกว่ากูไปรับงานเข้ามาฟ้องร้อง แต่กูเตือนเพราะกูได้ข่าวมาว่าจะมีการฟ้องร้องที่ไปด่าเขา บางคนก็เสือก ไปบิดเบือนหาว่าพี่เดไปชวนคนมาฟ้องอะไรต่ออะไรไม่มีครับกูจะไปฟ้องทำไมงานกูก็เยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคดีแน็กชาลีกามีนให้ระมัดระวัง เพราะมีคนติดต่อกูมาว่าอาจมีการดำเนินคดีกับพวกที่ไปด่าเขาเสียหาย เช่น ด่ากามินว่าเนรคุณต่อประเทศไทยเป็นผู้หญิงไม่ดีนะครับ เป็นคนชั่วคนเลวอะไรต่างไม่เสียภาษีบ้างเลยระวังจะถูกฟ้องมีคนติดต่อมาจริงแต่กูยังไม่ได้รับงานอะไรเลย และกูก็เตือนแฟนคลับของกูที่เชื่อกูส่วนคนอื่นไม่ใช่เป็นแฟนคลับกูก็ไม่ต้องเชื่อกูแต่กูกำลังอธิบายว่าอย่าไปเสือก เราไม่รู้หรอกกามินกับแน็กชาลีเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกัน คนนั้นก็พูดอย่างคนนี้ก็พูดอย่างเราไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางเราไม่ได้ไปอยู่ใต้เตียงเขา เราไม่รู้หรอกมันเกิดอะไรขึ้น ใครนอกใจใครหักหลังใครทรยศใครเอาเปรียบใครหอบเงินหนีเราไม่ทราบเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเผือกเรื่องของคนอื่นน้อยๆหน่อย อันนี้ผมบอกเฉพาะ FC ผมนะบางคนตัดต่อไปหาว่าเดชาไปพาทนาย 80,000 คนมาฟ้องไอ้บ้ากูไม่เคยพูดมึงไปดูคลิปเต็ม นะผมไม่อยากไปฟ้องร้องพวกนั้นเรากระจอกมันไม่มีใครดูแล้วผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อผมเตือนว่า มีคนติดต่อมาว่าเขาจะฟ้องร้องคนที่ ไปหมิ่นประมาท กามินแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมรับจ้างว่าความหรือว่าเขาฟ้องหรือยังแต่ที่เขาโทรมาคุยน่ะประมาณ200คดี ที่เขาอาจจะต้องฟ้อง เขาเสียหายเขารอเรื่องเงียบๆแล้วเขาก็ฟ้อง นะครับ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะมีสิทธิ์อะไรไปด่าเขาล่ะ นะแต่ไม่ได้หมายผมว่าผมไปชักชวนทนาย 80,000 คนมาฟ้องอย่าบิดเบือนอย่า twist the truth นะครับผมไม่เคยพูดอย่างนั้นผมเตือนภัยและเตือนเฉพาะ FC ทนายเดชา